วันนี้เราจะมาทำ ดอกกุหลาบจากมะเขือเทศนะคะ ง่ายๆบ่ฮาวคุณปิ๋มนะคะ เราก็จะใช้มีดแกะสลักนะคะ ทำจากก้นมะเขือเทศก่อนนะคะ เราจะเกลามะเขือเทศนะคะ ทั้งหมดนะคะ ประมาณ1นิ้วนะคะที่เกลานะคะ วนมะเขือเทศนะคะ อย่าให้ขาดนะคะ ใช้มือประคองนะคะ ใช้มือประคองนะคะ เกลาจนหมดนะคะ มะเขือเทศที่เราใช้ก็จะใช้เป็นมะเขือเทศที่มีสีแดงนะคะ ทำดอกกุหลาบออกมาจะได้สวยๆนะคะ เราก็ใช้มือประคองไปเรื่อยๆนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ มะเขือเทศก็จะเป็นมะเขือเทศท้อนะคะ หรือถ้าใครไม่มีมะเขือเทศท้อก็อาจจะเป็น มะเขือเทศสีดาก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะมีหัวแล้วก็จะมีท้ายนะคะ เราจะใช้หัวในการทำกลีบนะคะ วนจากหัวนะคะ เราก็จะใช้นิ้วกลางประคองนะคะ ใช้นิ้วกลางประคองนะคะ แล้วก็วนนะคะ วนจนเสร็จนะคะ เห็นไหมคะ เราใช้นิ้วกลางนะ ประคองแล้วก็ใช้มือ หมุนนะคะ หมุนให้รอบนะคะ ให้สุดนะคะ ใครอยากได้ดอกบาน หรือดอกตูมนะ ก็สามารถใช้มือประคองได้เลยนะคะ แล้ว ก้นมันเราก็จะใช้ปิดนะ ปิดฐานนะ เสร็จแล้วนะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบจากมะเขือเทศสวยๆนะคะ ตกแต่งจาน นะ ทำให้อาหารเราน่ากินดูแพง นะ ดูหรูมีสไตล์นะ ขอบคุณค่ะ